ไอหลายหลวงพ่อ พ่อสิมาเหมือนเศร้าเศร้าไอ เกือบ
ไอค่ะ
ไอมาแต่ฝุ่นแล้วมาแต่เยอรมันฝุ่นแล้ว
ไอมาตกเยอรมันคุณเท่าเดี๋ยวนี้
มันเป็นแค่อากาศขั้นรุนแรง ติดเชื้อ มาสิมาเป็นหมู่บ้านก็ธุระบ่แล้ว
เออ
เพิ่นเคยมานำเพิ่นก็ว่าสิมานำอยู่เพิ่นข้าวหยาเพิ่นแฟนเพิ่น สิมาคู่เถอะ
แต่กี้มาหลายคนอยู่หน้าเนาะ
ยาแก้ฝนมันกุม
มื้อนี้สิพักอยู่บ่นี่
พัก
ได้แล้วเนาะ
ได้เลยค่ะ ขนมาเป็นจีกระเป๋า
เออไข้แน่อัน นี่หม่องพัก
งานแล้วงานแล้วคุณหลวงพ่อจังสิกลับ
มันต้องมาก่อนจังซี่แหละ
ค่ะ
อยู่คนมันก็เต็มบ่แห้งดอก แต่ก็ยังมีอยู่
ค่ะ คันนอนนำหมู่ได้บ่คันนอนได้แต่ทนเสียงโกนโยนได้เลยนะ
หมู่ยายนี่เด้
ทำไมมาถึงว่า เขาถักกินออกขาผม
นำกันนั่นบ่
อันนี้เลยว่าที่คิดในบ้านออกแค่เพิ่นออกไปเลยเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นยางลงไป
เออเออ
แต่ย่ำพักเขากันว่าเอาเพียง
เออเออเออ
ยืนบ่ไหว
เออเบิ่งกันดูแลกัน
ค่ะเพิ่นอยากมาฟังธรรมหลวงพ่อเพิ่นอยากมาแต่โดนเนี่ยไปเฮ็ดจังได๋เพิ่นสิเบิ่งเอาดอกเพิ่นว่าจังได๋
เบิ่งกันกับ ผู้หนุ่มๆเบิ่งนำ
แม่มาถึงหรือเปล่า เอาไปอยู่นำก็ไปอยู่เลยจังได๋
เอาเพิ่นมาข้างนี้ก็เพิ่นอยู่ข้างนี้เลยเว้ย
จังว่าเลยเอามาถึงไปนี่แล้วเดี๋ยวมาฝากหลวงพ่อไปดูแลได้บัดนี้
เดี๋ยวจัง เพื่อมีผู้หนุ่มๆเขาพวกนี้แหละ มาคั่วแล้วเบิ่งนำ
ไปก็ได้เดี๋ยวจังได๋เขาสิเบิ่งเอาดอกเลยว่าสิต่างคนต่างเบิ่งกัน
เออจะไปสิเบิ่งไผ
มันยืนบ่อยู่จ้ะ หลายอันหลายอย่าง
รถเข็น รถอีหยัง
รถไฟฟ้า
รถอีหยังขี่ขมอขมอไปนั่น
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
เพิ่นขี่บ่ได้แต่ว่าเขาหน่อยมันพาเพิ่นขี่ขึ้นมา แต่ว่ามันอันคันเร่งสงสัยคันเร่งมันหลุดมันบิดบ่ไปเจ้าค่ะ
ไปซ่อมไปเฮ็ดก็พาเด็กกัน มันเข้าไปข้างในบ่ได้ เขาก็อยู่หน้าเลย ก็นั่งอยู่ข้างรถ
ให้เพิ่นนั่งข้างหน้าบ้าน เพิ่นนั่งข้างหลัง
เออ นั่งกันข้างพระอะไรตัว หรือเข้าไปจักหน้อย เข้าไปในหม่องติดเก้าอี้
โต๊ะ เฮาว่างอาหารยามมื้อเช้า
เออ โต๊ะนั่งยาวๆ น่ะนะ
เนาะ มื้อนี้
อยู่ข้างนั้น ไปพากันไปหาหม่องพักซะซั่น ไปแล้วแหละ เออ มื้อนี้ก็ไปซะ ยังไออยู่ได้นี่ก็เลย
ไออยู่จ้ะ
หลวงพ่อก็ไอคือกัน
ไข้แน่เติบ
เออ
ที่แรกก็ว่าสิบ่ได้มา 4 เดือนเป๊ะ ที่หลวงพ่อว่า
<laughs> มาเด้อบ่ มาอีหลีบ่บัดนี้
เอามันได้เงิน ได้เงินเข้าบัญชีเด้อหลวงพ่อ
ตามสัญญาบ่
ตามสัญญา ตัวรับปาก สัจจะตัวว่า
ได้บ่ว่าติ
บ่แล้วแต่ เพราะว่าโยมโสเลยไง เงินตัวนี้ เงินขายที่ พอดีเขาอยู่ก็ว่า เอ้า เดี๋ยวสิโอนเงินให้เด้อว่าซั่น 4 เดือนเป๊ะ ละ 3 อาทิตย์แรก เห็นความอัศจรรย์เต็ม มาเต็ม
มันสั่นเลยเว้ย ฝึกเอาสักก่อนนะเลย
อ้าว ก็โยมก็เข้มแล้วอะ
เออ
คือหลวงพ่อว่าทุกคำ ทุกคำ ทุกคำ เข้มทุกมื้อทุกมื้อ คือพ่อมายามใดเฮาก็ดูลม ดูลม
เออ เออ เออ
เห็นเจ้าของ จนเห็นเจ้าของบ่มีสมอง บ่มีความคิด สมองโห โครงกระดูก แนมไปนอนโครงกระดูก บ่มีตับไตไส้พุง บ่มีอิหยัง
บ่อยากได้เด้บาดนี้
บ่ นี่
อยู่ดีๆ คันได้
อยู่ดีคันได้เรื่องโสแล้วไง
ก็บ่อยากได้แล้ว
ก็ไปโอนที่กับน้องชายเหรอเจ้าค่ะ ไปโอนให้เขากับว่าน้อง โสคือบ่เอาแล้ว
เออ ถิ่มแล้ว บ่เอาแล้ว
ถิ่มแล้ว บ่เอาแล้ว แล้วก็ว่านี่ โยมบ่เข้าบ้าน <laughs> โยมว่าบ่บาปแล้ว กูเกิดมาผู้เดียว กูสิตายผู้เดียวหรอก พ่อแม่ก็ซ่าง พวกกูเบิ่งเอา กูเบิ่งมา 40 กว่าปีแล้วว่าซั่น
มึงเอาบัดนี้ติ
แต่ซั่นโยมสิหนีไปอยู่เยอรมัน คือมัน ที่แรกมันก็มีแน่แหละเนาะหลวงพ่อ
ธรรมดา
บัดนี้มามันควบคุมได้ไง
แล้วเฮาฝึก ฝึกไปเรื่อยไปเรื่อย เริ่มทำใจ เริ่มปล่อยวาง
จ้ะ
แล้วก็บ่เอากับมึงอีกแล้วล่ะ
เพราะว่า
ได้บัด
มากราบหลวงพ่อละบัดนี้ หลวงพ่อก็ว่า เออ ไปฝึกเอาล่ะ กลับมาสิสอนอันไหน โยมก็บ่ฮู้ โยมว่า เออ เออ ไป ไปเฮ็ดเอา เดี๋ยวสิมาสอนว่าซั่น ก็บ่ฮู้แล้วแต่ก็เลยว่า มันบ่เอาหยังก็ให้อยู่กับทางโลกกับทางธรรมทุกข์แต่บ่ทุกข์ไงหลวงพ่อ ทุกข์แต่บ่ทุกข์ มื้อ 3 อาทิตย์แรกนั่นมันเข้มอยู่เนาะ ลูกสิย่างเข้ามามันก็สิเอาเรื่องเดือดร้อนในสมองมาให้ มันมีพลังงานอิหยังครอบเข้าไว้เลย
นั่นแหละคือบอกไว้ตัว
ก็แม่นคือเขาบอกว่าทุกอย่างมาครอบ มันเหมือนพลังงาน มันบ่แม่นกำแพง มันก็พลังงานอิหยังมาครอบไว้ เดี๋ยวล่ะ มันมีหยังให้กูได้นี่ว่าซั่น มันก็ปุ๊บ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 
แม่นอีหลี
แม่นอีหลีแม่ มันก็ทุกข์นำลูกเนาะ หลวงพ่อตะกี้ ขวนขวายหาครูบาอาจารย์มาเป็นเกือบ 20 ปีแล้ว บัดนี้ไผเว้าเรื่องอันนั้น อานาปานสติ โยมบ่เข้าใจ บัดมาฟังหลวงพ่อ เอ้า เป๊ะ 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 ไป มันเป็นปั๊บปั๊บปั๊บ สเต็ป
<laughs>
มันก็ตัดความคิดโดยอัตโนมัติ 3 อาทิตย์แรก มันก็มาฝึกเฮาเนาะหลวงพ่อ มาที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  ที
ที่ไปที่มามันก็ทัน มันก็ดับ
มันก็ทัน มันก็ดับเองอัตโนมัติ
นั่นแหละ
บัดนี้อันลูกชายน้องเนี่ย มีค่าน้ำค่าไฟ มัน 1,500 ยูโร มันก็หลายเนาะ
โอ้ ก็หลายละปานนั้นล่ะ
โยมว่ากูบ่มีเงิน มันก็ไปหาทางออกของเอง แต่ว่าโยมบ่ได้ทุกข์ร้อนไง มันฮู้ แต่ว่าก็ออกไป แต่มันได้ตรงนี้ก็ครูกัลยาณมิตรที่มาพร้อมกันมื้อนั้นก็ เฮาก็ มัน เขาก็ซอยโยมก็หลาย ต่างคนต่างกันนั่นนะ
นั่นกัน
มันปฏิบัติธรรมมานำกัน
แต่ว่าเขาหาวิธีแนะนำแนะนี่
นั่นแหละ ก็โยมมันเข้าใจ ฟังหลวงพ่อนี่ที่ ฟังหลวง ขออนุญาต ฟังหลวงตาจริงๆ โยมบ่เข้าใจเด้ โยมบ่เข้าใจอีหลี มันบ่ถูกจริตเฮาเนาะ มันแล้วแต่จริต
เป็นธรรมดา บางทีเฮาก็อธิบาย ผู้นี้อธิบายอันเดียวกันละ อันคนละศัพท์ คนนึงเข้าใจ ค่ะ ผู้นึงก็บ่เข้าใจ อันเดียวกันเด้
พยายาม แต่ว่า พยายามสิคิด มันคือบ่คิด คิดบ่ออกเด้หลวงพ่อ ย้อนก็ไปยึด ไปเห็นเนาะความคิดเจ้าของตอนนั้นมันยังขำๆ แต่บ่ถึงกับดำ ย้อนก็ไปแถวเสาเอวใส่กันเนี่ย มึงตากันนี่เด้ กับความคิดเจ้าของมันก็คือเฮาตัวเฮาเนาะ
แม่น
แล้วต่างคนก็ต่างไปเอง
บ่ดึงมันเข้ามา มันก็ดับเด้อล่ะ ความคิด
แม่นค่ะ
มันเกิดขึ้นมันของมันเองเด้บัด แต่กี้เฮาบ่ทัน เฮามีแต่ตามมัน
เฮาอะ แต่กายเฮาปรุงแต่งไปนำ
ปรุงแต่งไปนำมัน
บ่ไป บ่ไป
บัดนี้บ่ไปเด้บัดนี้ จ้องกันเด้บัดนี้
ค่ะ
แต่กี้เกิดรู้ ที่
ที่ แต่กี้จ๊ะเอ๋กันอยู่คือเล่นบ่เพื่อนหน่อย
ที่ไปที่มามันก็ทันตัว
มันก็ทัน
<laughs> แต่ว่าฝึกไปซะก่อน ซะก่อน จะมาถามเอาผล ก็จึงว่าอยู่
โยมบ่ติเรื่องนี้ โยมฮู้อยู่ เฮาเข้าใจเอง เพราะว่าเฮายังไป ความลังเลสงสัยมันจะเฮ็ดให้เฮาบ่ก้าวหน้า
แม่นนั่นแหละ
โยมคิด
บ่ถิ่มความสงสัยนั่น มัน
ความสงสัยอะ สิเอาไปเฮ็ดหยัง มันบ่ได้เฮ็ดให้เฮาพ้นทุกข์ ก็เลยว่า
สงสัยแล้วคือคิด
คิดแม่นจ้ะ บ่สงสัยเหรอ เห็นว่าหลวงพ่อยังว่าอยู่ จักสิสงสัยหยังเนาะ
ได้คำตอบแล้วก็ไปหาคำถามใหม่ ก็สิสงสัยไปหยัง มันก็บ่แล้ว บ่ซั่นสิด่าแต่ละคนบอก โอ๊ย ผมบ่มีสมอง <laughs> ต้องเฮ็ดแบบบ่มีสมองจักว่าละ
แม่น แม่นจ้ะ
ไปบ่มีหยังล่ะก็ไปห้องพัก
ถ้ามันนอนเลยบ่ได้มาสวดมนต์เลย
เออ ก็ซ่างมันนอนโลด ก็ซ่างมัน
แต่ 2 ทุ่มจะมาอยู่
เออ